นอนนำกันเอ้าเพิ่นไปนอนนำกัน
ดูดูดู ดึงอายกับน้องมานี่
บักหลานอนอยู่นี่มันซะ
อายกับน้องไปนอนนำกันแล้วว่านี่อายสตองคือตื่นแล้วนี่เสียงพ่อใหญ่มาเอิ้น
ได้ยินเสียงพ่อใหญ่เอิ้นหลับหลับหลับตาม
อืม โอ้หลับแล้วง่วงแล้วอ้าวอ้าวโอ้ย
เอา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 โอ้ย
หลับปุ๋ยปุ๋ยแล้วอายสตอง
ทำไมอย่ากวนหมู่นะ
อ่าน้องชมาย
เอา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 สิคุมไปนอนนำเขาเอาเอาเอา
เออเบียดกันเพราะว่า
อุ้ย นั่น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 
เอาเอาเอาอย่าไปกัดอย่าไปกัดเสือไอ้ หยุด
<laughs>
อย่าไปแก้เสือ
ไปหมุนเขา อยากอยู่อุ่นเนาะ ในหมุนกันมันอุ่นวะลูก
คนนี้นอนหลับสบาย
คนนี้บ่ค่อยนี่หมู่แต่น้อยๆมีแต่คนอันนั้นเธอ
ใช่บ้านใช่บ้านบ่าวไทบ้าน
ว่าเธอสิบ่ แม่นว่าเธอสิบ่ได้อยู่นำก็เลยบ่
อืม
บ่ค่อยอุ้ม นอนหลับอีกแล้ว
ผมชื่อกังฟูครับคุณทาย
สมาย ทำไมสมายไม่นอน หึ สมาย
หลับปุยปุยแล้ว
เอาเขาเขาเอาเขามามันก็อยู่ท่านี่เลยติมันจะเอาเขามา
หลับปุยปุย เอ้ยเวลาสบายตัวลูก
มีแต่เพิ่นนี่ล่ะ
สบายตัวแล้วก็นอนแล้ว
หมุน นอนแหมสมาย นอนเร็วๆสมายเร็ว
สบายนอนเลยลูกนอนเหมือนพี่สตรองเร็ว
ไปเบียดเขาเฮ็ดหยังหึ
อบอุ่นสบายหาความอบอุ่นครับแม่ปอย
ไปเบียด เอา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 
เสียงคุณตาไปแล้ว
เสียง มันจำเสียงรถ
เสียงคุณตาไปแล้ว อยู่จิสมายตาสวย สมายตาสวยหลับเลยเหมือนแม่ไหมจองเลยโอ้ยให้มันคือกันคักทานี่
หลับแล้ว อืม
สายตาที่มองขึ้นมาเป็นอีไหมทองคักๆเลย
อืม อืมตัวแทน
เกือบมันบ่ได้อยู่นำ <laughs> ไอ้สตอง
เอ้านอนโกนคือกันไปสิโกนแข่งกันปวด
โอ้ยหลับแล้วเด็ก
บ่สิหลับก็หลับบาดนี่
ๆพอจะหลับก็ไม่ยากเลยนะเนี่ยนอนลงก็หลับปุยปุยเลย
เด็กน้อย
เด็กน้อยเอ้ยอันนี้ก็ กังฟู กังฟูหลับก่อนเพื่อนเลยปุยปุยเลย
ไปนอนกัน นอนกับอ้ายเหรอนอนกับน้องเหรอ
ไม่เป็นไรอย่ากลัวให้มันนอนนี่แหละ ไปหากันบางทีอาจจะไม่ไอ้นั่น
ไปเบียด
ไม่ถูกกันแล้วก็
ไปเบียดเขาเบียด
หยอกกัน ดูสิเด็กๆกินอิ่มแล้วก็อาบน้ำให้สบายตัวเสร็จแล้วก็นอนเหมือนเด็กเลย แต่แต่ดูสังเกตดูเล็บสิปล่อยทำไมมันกุดกันหมด
โอ้ยมันพากันขุดดีคือหยังแน่
ขุดหินขุดดินจนเราไม่ต้องตัดเล็บให้ยากเลยเนี่ย
อืม อืมเป็นมีไหมพากัน
อืมเล็บพังหมดเลย ไม่ต้องตัดยากเลยเล็บพัง ไม่น่าละมันมา มันมาอะไรนะสะกิดมาขมาไอโดนเราแบบเนี้ยนะมันมาเกาเรามาอะไรมันถึงไม่เจ็บ
อ๋อมันใหญ่ใหญ่ขึ้นมันก็อันนี้ไปเองเลย
ที่แท้แล้ว ดู
แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวคันได้ลูกแล่นนี่โอ๊ย
สิ้นฤทธิ์ สิ้นฤทธิ์เรียบร้อยแล้ว น้องสตรองกับน้องสมาย นอนด้วยกัน อ้ายกับน้องอุ้ยเนาะคือคักแต่ว่า
หน้ามันคือกันอยู่เดะแต่ว่ามันขนซื่อซื่อ
หน้าเหมือนกันหมดเลยมองผิวเผินนี่เหมือนกันหมดเลย
เหมือนเวลาเพิ่น
อืม
ส่อง อั่น เวลาเราไปบ่ทันได้ฮอด อั่น หม้องเพิ่นอยู่
อ่ะ
สามตัวส่อง ตาแป๋วอยู่
เมื่อวานนี้พอได้ยินเสียงรถมันร้องกันสนั่นหวั่นไหวแต่พอยายเดินไปถึงมันหยุดร้องอ่ะ
โอ๊ย มันซังตินั่น มันฟังอยู่ ฟังเสียง
ยายเดินไปถึงนี่หยุดร้องเลย
มันรู้จักแล้วว่าเป็นไผ
แต่ก็ตะกุยตะกายพอออกมาก็
แต่ได้ยินเสียงรถก็สิจักแล้วล่ะว่าคน
มันร้องมันไม่ใช่เห่านะมันร้องอ้อนมันรู้ว่ามามันอ้อนแต่ถ้าเห่านี่จิกเลยนะไอ้สามตัวนี้มันดุนะ
อ๋อ เห่าคือแม่บ่
เออเห่าแล้วจิกเลยนะถ้าเป็นเหมือนแปลกๆเหมือนคนอื่น
มันได้ยินแปลกแปลกเราแต่เรานึกว่ามันเห่างูเห่าหยังหั้นแหละ
น้องกังฟู
แม่เพิ่นนี่เห่าเอาเป็นเอาตายหันหน้าเข้ามาในมุม อั่น ซอกนี่ เรานึกว่าแม่นงูบ่อิหยังหันเห่า ขี้เกียจ
อ่า นักล่านักล่าขี้เจียม
<laughs> เห่า เรานึกว่ามันเห่างู ตั้งหน้าตั้งตาเห่า
โอ้ยดูเท้าน้องกังฟูนี้ เยินเลย ไปขุดอะไรนักหนาเนาะนี่เล็บไม่เหลือเลยนี่ ขุดโดนหินได้นี่เนาะ
ขุดนำอันนี้ ขุดบ่แม่นขุดขี้ดิน ขุด ขุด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  หม้องนอนหม้องหยังนี่ หรือแม่น อั่น ตอนเธอร้องแรงแรงมัน อั่น เล็บมันค้างอยู่กับ อั่น กรงมันออกบ่ได้มันร้องอยู่มื้อนั้น หรือมันหัก
ไม่ไม่น่าจะทุกเล็บนะ
บ่แล้วมันมีนิ้วหนึ่งมันคา
เอ้ยนอนหลับกันปุยปุยเลย
บ่แพงมือคือแม่ปานใด แม่นี่จับบ่ได้เลย
อ่า
แม้แต่ยามนอนก็จับบ่ได้
อ๋อ ข้อสิแพงไหมทองเธอมีมัดอยู่หันหลายๆแล้วเราไปดึงมันเจ็บนี่เธอเลยหวงบ่ให้เฮ็ด
มันเจ็บ
แต่สัญชาตญาณของหมาธรรมชาติเขาก็หวงกลีบอยู่แล้ว
หวงอยู่หวงอยู่แล้วแต่
คลี่กลีบให้ดูหน่อยสิพี่ปอยโอ้โหสะอาดแล้ว
ว่า
คุณได้อาบน้ำให้สะอาดแล้วครับผม
กวนหลาย
สะอาดแล้วครับผม
โอ๊ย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 
ดู น้องสมัยกับน้องสตรอง
สามเสือ สามเสือมัน
ไปนอนเบียดกันเนาะเพิ่นจะต้องการความอบอุ่นนำกัน
ไปหาอ้ายเฉย
อืม ไป
อ้ายก็บ่ว่าได้ยามนี้
ไปดึงไปหยอกเขาแล้ววันนี้ก็
นอนเบียดเขา
โอ้ ยนอน ปุ๋ยปุ๋ยเลยตามประสาเด็กเลยเนาะ
นอนกรน
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย นอนไส้ลอยไส้แล อยู่ด้วยกันประสาหมา เมื่อเวลาที่ตื่นขึ้นมา ก็ดีดดอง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 ดื้อจังเลย
หูเพิ่นนี่ยาวกว่าหมู่ เพิ่นนี่กำลังหูเป็นแพคือแม่
อืม
หม้องอันนี้มันย้อยย้อยย้อย
สตรองบ่หรือสมัย
นี่นี่สบายนี่
ดูสิ นอนหลับมีความสุขมากเลยนะเนี่ย
อันพวกนี้มันบ่มีขนดอกอยู่หูนี่เรียบนะ
โอ้ยนอนมีความสุขจังเลยครับ นอนมีความสุขจังเลยครับคุณได้
อืม ปีนต่อมาเบิ่งลูกบ่ได้ว่ามันสิบ่เกิด แม่มันกระโดดตีคือหยัง อยู่ในท้องแล่นตึ้มตึ้มตึ้มอยู่
แล่นขึ้นเทิงบ้านนะ แล่นขึ้นแล่นลงเทิงบ้านเราว่าแม่นลูกมันสิบ่ยังเบิด
อื้ออยู่นำเดิ่นนี่ก็แล่น มีแต่ช่วงเพิ่นใกล้สิออกแต่เพิ่น
แต่เออ ก็ระวังอยู่เดะแล่นบ่ออก
แล่นบ่ออก
แต่ว่าพอถ้าคลอดแล้วพอถ้าแข็งแรงแล้วไหนจั่ง
อืม นี่ดีดดองดอง
ดีดดองดองปาน ฟุ้งหลาว <laughs>
ท้องเพิ่นโล่งติเพิ่นก็
แล่นปู๊ดพั่นปู๊ดพี้คือเก่า เพิ่นคือจั่งสิคิดว่า โอ้ย
โล่ง
โลกมันกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง
แล้ว
นี่แหละตาม โอ้ยเนาะ เหมือนคนเลย คนก็เหมือนกันแล้ว ตอนแรกที่อุ้มท้องเก้าเดือนลูกนี่ลูกไม่น่าจะ เอ่อ ทำให้พ่อแม่เสียใจเด้อ พูดถึงแล้วก็ได้ เนี่ย เห็นไหมขนาดน้องหมาเราก็ยังดูแลเนาะ ดูแลกันไปนะชาวกระท่อมชมจันทร์ เออ เกิดมาก็ ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ด้วยกันเนาะแต่ว่าก็ได้อยู่ด้วยกัน
โอ๊ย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  อืม
ดูแลกันไปนี่แหละเนาะ
อืม
ถ้าบอกว่าจะให้ไปอยู่ที่อื่นเขาเหงาเหงาเด็กเขาเหมือนรู้เรื่องที่เราคุย
อืม รู้แล้วรู้ชะตากรรมชีวิต
นะ อืม แต่พอยายบอกว่าให้อยู่ด้วยทีไรก็มีความสุข มีความสุขจังเลย เอาผ้าห่มออกให้ถ่ายให้เห็นเสื้อสวยหน่อยจี นั่นเห็นบ่
โอ้
ใส่เสื้อสวยด้วยนี่ น้อง อันนี้ก็คือน้องกังฟูนะครับ
ขาเลยลงบ่ได้บ่จั่งใด
กังฟูนอนอยู่ตรงนี้นะครับ อืม
เป็นหยังคือหน้าเหี่ยว
พี่ๆก็นอนอยู่ตรงนู้นนะครับ
หมาพันธุ์หน้าย่นหรือจั่งใดคือจั่งพู้นน่ะ
ก็ฝากความน่ารัก ส่งความน่ารักของน้องหมา จอมยุทธทั้งสาม น้องสตรอง จอมยุทธสตรอง จอมยุทธสมาย แล้วก็จอมยุทธกังฟูนะคะ
อือฮึ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเด้อค่ะ ท่านใดที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็
โอ้ยไปดมอีกวะเนี่ย
ให้ความเอ็นดูกับหนูๆด้วยนะครับ
ฮะ
จอมยุทธทั้งสามครับผม
ถูกแม่ลากหลายบ่จั่งใด
ก็ฝากไว้ให้ดูคลิปน้องหมาน่ารักสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ